ได้อะไรมาครับ
ขนมครกแล้วก็ แตงโมปั่นค่ะ
ไหนดูขนมครกหน่อยฮะไหนรีวิวขนมครกหน่อยว่าอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
นะดูหน้าตาหน่อยครับ โอ้
ยี่สิบบาท
ขนมครก ยี่สิบบาทใช่ไหมฮะอยู่ตลาดไหนครับเนี่ย
ตลาดหน้ามทสค่ะ หน้ามหาลัยมทสค่ะ
ตลาดมสเขาว่ากรอบนุ่มมากเลยฮะเดี๋ยวผมลองลองลองเช็คอุ้ยร้อนๆอยู่เลยฮะ
อร่อยค่ะ ร้อนๆค่ะเพิ่งออกจากเตา
ร้อนๆอยู่เลยฮะเดี๋ยวผมลองเช็คก่อนนะฮะว่าอร่อยไหม อืม อร่อยเลยฮะ อืม อร่อยครับท่านผู้ชม มาตามกันได้ฮะ ขนมครก หน้ามทสฮะ อืม อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมครับ มาตามกันได้นะครับ โอเค โอเคครับสวัสดีครับ